Oh my gosh, look at the harbor.
This was a home.
They're exploded.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาติดตามรับชมสถานการณ์ไฟป่าที่มลรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมปี 2566 หรือปีนี้นั่นเองนะคะ ได้เกิดไฟป่าลุกไหม้ขึ้นในมลรัฐฮาวาย ซึ่งจุดหลักๆที่มีการลุกลามของไฟป่านั้นอยู่ที่เกาะเมายีมลรัฐฮาวายของประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยกระแสลมแรงทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็วและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมาก จากการรายงานเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตแล้ว 80 ราย และผู้สูญหายอีกกว่า 1,500 รายนะคะ สาเหตุของการเกิดไฟป่านั้นคาดว่านะคะ เนื่องมาจากภาวะความแห้งแล้งบวกกับกระแสลมที่เกิดจากสภาพความกดอากาศสูงทางตอนเหนือของฮาวาย และพายุเฮอริเคนดอร่าที่ก่อตัวขึ้นในทางตอนใต้ของรัฐ
This was a home. There's their car.
ในวันที่ 8 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 หรือปีคริสตศักราช 2023 ได้มีการประกาศใช้มาตรการฉุกเฉิน และกองกำลังรักษาดินแดนหรือ National Guard ของรัฐฮาวายได้ลงพื้นที่เพื่อรับมือกับสถานการณ์ไฟป่า ต่อมาในวันที่ 9 สิงหาคม ผู้ว่าการรัฐฮาวายได้ประกาศภาวะฉุกเฉินครอบคลุมทุกพื้นที่ในมลรัฐฮาวาย จากการสอบถามผู้รอดชีวิตพวกเขาได้กล่าวว่าเขาได้หนีไฟและกระโดดลงไปในทะเลเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเปียกและเอาตัวรอดจากไฟป่ามา ได้
We keep hearing explosions. We were hearing screams out of a horror movie. I called the cops again. They couldn't come. The third time I called them, they said, you have to go in the water. And I said, you want us to jump in the hurricane? It's black. The ocean was pulling us at the same time. We were trying to had debris falling on us. We're trying to get wet and not burn. I didn't think, I just prayed and I said, God, please not today. I didn't know what to say. This is it.
ในวันที่ 10 สิงหาคม ประธานาธิบดีโจไบเดน ประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศภาวะอุบัติภัยรุนแรง หรือ Federal Major Disaster Declaration ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้ง National Guard หรือว่ากองกำลังรักษาดินแดน และก็หน่วยงานต่างๆจากกองทัพของสหรัฐก็ได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการที่จะ ควบคุมเพลิงให้ได้เพื่อที่จะให้เกิดความเสียหายอย่างน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมถึงเจ้าหน้าที่จากกองทัพนะคะก็ได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการที่จะควบคุมเพลิง โดยมีการใช้เฮลิคอปเตอร์โปรยน้ำมากกว่า 67,000 แกลลอน ลงไปเพื่อที่จะดับไฟ แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน้ำ 67,000 แกลลอนเอาไม่อยู่จริงๆ เพราะว่า เมืองทั้งเมืองเหมือนกับราบเป็นหน้ากองเลยทีเดียว ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลย ในวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 สถานการณ์ไฟป่าในฮาวายจัดว่าเป็นการลุกลามของไฟป่าที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่สถานการณ์แคมป์ไฟร์ ที่เกิดขึ้นในปี 2018 หรือปีพุทธศักราช 2561 ซึ่งใน เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งหมด 85 คน นี่คือส่วนที่หลงเหลือจากการลุกลามของไฟ ในเมืองลาไฮนานะคะ สถานที่ต่างๆที่เราได้เห็นในวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย สถานที่เหล่านี้ได้คลาคล่ำไปด้วยบรรดานักท่องเที่ยว แล้วก็มีผู้คนมากมายที่มาเช่าเรือ แล้วก็นั่งออกไปชมบรรยากาศชมความสวยงามไปตกปลาในทะเล แล้วนี่คือสภาพที่เราเห็นณวันนี้ จากการประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น เฉพาะในเมืองลาไฮนาเมืองเดียวนะคะ มีอาคารสิ่งปลูกสร้างซึ่งรวมถึงสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่ได้รับความเสียหายหรือโดนเผาทำลายไปมากกว่า 2,200 แห่ง และมูลค่าความเสียหายรวมเป็นมูลค่ากว่า 5,520 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือภาพถ่ายทางอากาศของเมืองลาไฮนาก่อนที่จะเกิดไฟป่าขึ้นนะคะ และนี่คือสภาพของเมืองลาไฮนาที่เหลือณปัจจุบันนี้ บรรดาเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ รวมถึงนักกู้ภัยต่างก็ทำการค้นหาผู้สูญหายและก็ยังคงพบร่างของผู้เสียชีวิต จากผลของการรายงานร่างของผู้เสียชีวิตทุกรายที่ค้นพบแล้วเนี่ย จะอยู่ภายนอกตัวอาคาร เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่คาดว่าหลังจากที่ทุกอย่างสงบลงและเริ่มทำการค้นในซากของอาคาร จะพบร่างของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกอย่างมากมายเลยทีเดียว บรรดาผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้กล่าวว่า พวกตนไม่ได้ยินสัญญาณเตือนภัยอะไรเลย ทางเจ้าหน้าที่ได้กล่าวว่า สาเหตุที่ไม่มีการส่งสัญญาณเตือนภัยนั้น ไม่ใช่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้วางแผนในการที่จะส่งสัญญาณเตือนภัย แต่ว่าเนื่องจากกระแสลมแรงและก็พายุเฮอริเคนนั้นทำให้ไฟฟ้าดับ และก็สัญญาณเตือนภัยไม่ทำงานนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ก็เร่งทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะควบคุม และก็ดับไฟป่าครั้งนี้ให้ได้ เพื่อที่จะสามารถให้ผู้คนที่รอดชีวิตเดินทางกลับเข้าสู่พื้นที่เพื่อที่จะกลับไปดูบ้าน หรือว่าดูสถานที่ที่ตัวเองเคยอยู่อาศัยว่ายังคงอยู่ในสภาพที่พออาศัยได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือสภาพของเมืองลาไฮนาในส่วนของ harbor นะคะ หรือว่าในส่วนที่อยู่ติดกับชายฝั่ง นี่คือสภาพของเศษซากบ้านเรือนอาคารที่เหลือจากเพลิงที่เกิดขึ้นนะคะ
Oh my gosh, look at the harbor. Oh my goodness, look at all these houses.
Distance, some of the wreckage still smouldering a couple of days after these wildfires hit, and the smell of the smoke hangs heavy in the air.
และภาพที่เป็นที่น่าสะเทือนใจอย่างมากก็คือ สภาพรถนะคะ บนท้องถนนที่จอดเรียงกันเป็นตับ แล้วก็โดนเผาไหม้จนเหลือแต่เศษซาก เพราะว่าผู้คนพยายามขึ้นรถแล้วก็พยายามที่จะขับรถเพื่อจะหนีออกจากเมืองหนีจากไฟนะคะ แต่พอไปถึงตรงจุด harbor เนี่ย สรุปว่าไฟมันมาเร็วมาก เพราะว่าลมกรรโชกแรง ไฟมันมาเร็วมากแล้วพวกเขาหนีไม่ทัน ก็จำเป็นต้องสละรถแล้วก็กระโดดลงทะเล เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากเปลวเพลิงนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยคือสภาพรถบนท้องถนนเหมือนกับในหนังซอมบี้แบบนั้นเลยอะน่าเศร้ามากๆ บรรดานักท่องเที่ยวที่รอดชีวิตจากเปลวเพลิง ต่างก็ไปแอร์กันที่สนามบินนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องการที่จะหา flight เพื่อที่จะกลับบ้านตัวเอง แต่ว่าก็เป็นไปอย่างช้าๆ เพราะว่าผู้คนจำนวนเยอะมาก แล้วก็ทุกๆอย่างก็จะช้าแล้วก็delay ไปหมดเลย ส่วนคนที่ยังอยู่ในพื้นที่นะคะ ก็จะมี ประชาชนที่จะมาร่วมกันช่วยดูแลกัน มีอะไรก็เอามาแบ่งปัน มีการเอาน้ำเอาอาหารมาให้กับผู้ที่ประสบภัยนะคะ ผู้รอดชีวิตที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ ก็ต้องสู้กันต่อไป ผู้คนต่างก็ออกมาพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนละไม้คนละมือ ได้มีการเปิดศูนย์พักพิงสำหรับผู้ที่สูญเสียที่อยู่อาศัยและก็บ้านนะคะ มีการใช้อาคารของโรงเรียนมัธยมต่างๆ ใช้สำหรับเป็นที่พักพิงของผู้ประสบภัยในขณะนี้ แล้วก็มีบรรดาอาสาสมัครและผู้มีจิตอาสาออกมาให้ความช่วยเหลือและแจกจ่ายอาหารและน้ำให้กับผู้ประสบภัย ส่วนบรรดาผู้ที่รอดชีวิตและหนีออกไปได้ก่อนที่ไฟจะเข้ามาโหมเผาไหม้ทั้งเมืองนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับอนุญาตให้การเดินทางสามารถเดินทางกลับเข้ามาในพื้นที่ได้แล้ว ที่เราเห็นเนี่ยค่ะคือคนที่เขาหลบหนีออกไปได้เนี่ยเขาก็เริ่มเดินทางทยอยกลับเข้ามาในพื้นที่กัน ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยและขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่สูญเสียคนที่เป็นที่รักด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุดตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งไปที่ 89 รายแล้วนะคะ นี่เป็นภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นและมีจำนวนผู้เสียชีวิต และความสูญเสียมากที่สุดในรอบ 100 ปีของสหรัฐอเมริกา ไฟป่าที่เกิดขึ้นมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ กินพื้นที่กว่า 17,000 เอเคอร์ หรือประมาณ 43,000 ไร่นะคะ และมูลค่าความเสียหายกว่า 5,520 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีอาคารที่ถูกเผาหรือทำลายไปทั้งหมด 2,207 หลัง และมียอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ 89 รายนะคะ ผู้สูญหาย 1,500 ราย ช่วยส่งกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องที่เมาอีด้วยนะคะ Please keep Maui in your prayers and thoughts. Thank you so much. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ